君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。
นี่มันร้องไห้หรือมันเป็นอะไรวะ อะจึ๊บอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติม Robux อยู่สินนะ งั้นหลวงเจ้ขอแนะนำ Dive Buck เว็บเติม Robux สุดคุ้ม rate สูงถึง 4.5 จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ID Pass ก็ได้ เรามีบริการหมด มีแบบสุ่มของรางวัลด้วย รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปเติมเลยที่ Dive Buck ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย อ่าฮะดูดิครับผมเจอใคร นี่มันน้องเดฟโทล็อกอ่าฮะเราเปิดร้านใกล้กูด้วย ไหนขอดูร้านเด้อ้าวโห อ้าวโห อ้าวโห8 ชั้น ไม่เงยสูงกว่าร้านกูอีกไอ้ชิบหาย แบบนี้ต้องเอาจานมาปาแล้วมึงเปิดประตูเดี๋ยวนี้มึงบังอาจนักนะมาเปิดร้านใกล้กู ดูดิร้านกูยังตูดมีแค่5 ชั้น มึงมีตั้ง10เอ้ยไม่ใช่8 ชั้น โอ้โหดูฮะเขาเทพขนาดที่แบบ เอาตู้นะฮะมาบังสงสัยคนจะเค้นเยอะนะ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมซินกับผมจะช่อง MAOKUMA Channel นะครับแล้วอยู่กับเกม My Restaurant episode ที่ 5 กันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวลตันเรียบร้อยแล้วทุกคนเลเวล 99 แล้ว แล้วก็มีเงินตอนนี้ 11 ล้านบาทว้าฮ่า ก็เป็นว่าผมเล่นจนประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือเล่นจนเวลตัน เชฟกูก็ตันทุกคนนะครับ อาหารกูก็ปลดล็อกทุกอย่างนะครับ จะเอาอะไรอีก กูถามจริงจะเอาอะไรอีก ก็ถามว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นเกมนี้ไปนะครับในการฟาร์มเงินนะครับเอ้ยพี่มึงโปรหรือเปล่าเนี่ยเงิน10 ล้านมึงเนี่ยฮะมึงโปรมาหรือเปล่านะผมอยากจะให้ดูอะไรบางอย่างเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลย ผมจะเล่นมายากลนะครับทุกคนผมจะเล่นมายากลดูไว้ดูไว้1 2 3ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวทุกคนสวัสดีครับอ้าวทะลุมาเลยนะฮะทะลุมาเลยอยู่ในห้องกูฮะทุกคนตอนนี้ห้องกูเองไม่ต้องแปลกใจนี่นะครับก็ที่ผมอยากจะให้ดูก็คือสิ่งนี้ฮะว่าผม on คอมไว้เท่าไหร่แล้วนะครับตรง uptime นะครับตรงนี้ก็คือสิ่งที่บอกว่าผมเปิดคอมมานานกี่ชั่วโมงหรือว่ากี่วันแล้วนะครับซึ่งผมเปิดคอมมานานถึง2 วัน 11 ชั่วโมง 19 นาทีแล้วนะครับและผมก็มีเงินตอนนี้ 11 ล้านนะครับโอเคนะ นี่เป็นหลักฐานนะครับว่ากูฟาร์มจริงๆถึงกูจะใช้อำนาจบ้านรวยบ้างก็เถอะนะครับโอเคกลับไปในตัวเกมครับผมลุยอาจจะแฮปแฮปแฮปโอเคกลับเข้ามาแล้วนะครับร้านของผมตอนนี้ด้านล่างก็ยังเหมือนเดิม ชั้น 2 ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยได้กดไอ้ต้นไม้นี้เลยวะนะครับโอเคสิ่งที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยก็คือชั้น 4 ครับผมได้เอาเครื่องล้างจานมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับมันจะสะดวกสบายต่อพนักงานของเรานะครับในการไม่ต้องลงไปล้างจานด้านล่างนะอันนี้เป็นทริคเล็กน้อยนะครับส่วนนะครับชั้น 5 นะครับตอนนี้ผมมีโต๊ะทั้งหมด4 โต๊ะแล้วทุกคน ว้าวคลิปที่แล้วกูมีเท่าไหร่2โต๊ะคลิปนี้กูมี4โต๊ะแล้วทุกคนก็สรุปมูลค่าต่ำๆเนี่ยนะครับ ผมใช้เวลา2วันนะครับประมาณ2วัน11ชั่วโมงเนี่ยผมสามารถซื้อโต๊ะทองได้ทั้งหมดถ้ารวมเงิน11ล้านนี้ไปด้วยผมก็จะซื้อได้ทั้งหมด4โต๊ะนะครับ เพราะว่าเราไม่นับ1โต๊ะนะที่ซื้อ game pass มา4โต๊ะแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะมีเครื่องล้างจานสีทอง2อันที่ผมเอาไว้ล้างจานให้เหล่ามหาเทพคนรวยนะครับดูดิซึ่งวันนี้ผมจะมา renovate นะครับชั้น5นะครับครั้งก่อนเรา renovate ชั้น4ไปเนาะชั้นนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถวางโต๊ะได้อีกแหละแต่ว่าเอาไว้ก่อนเฮ้ยลืมไปธรรมเนียมของเราฮะในการเล่นเกมแต่ละครั้งเราต้อง boost นะครับ money จัดไปไฟกระพริบแล้วก็ boost คนเข้าด้วยนะฮะ โอเคเรียบร้อยคอนเทนต์ในวันนี้ที่ผมจะมาทำนะครับผมยังไม่เห็นคนไทยคนไหนเขาทำกันเลยนะยูทูบเบอร์ไทยคนไหนไม่เห็นมีใครทำเลยกับการซื้อพีระมิดมาตั้งในร้านเราฮะซึ่งพีระมิดผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าเจ้าพีระมิดมันทำอะไรได้เดี๋ยวเราไปดูที่ shop กันก่อนที่ shop ฮะมันจะมีพีระมิดขายอยู่นะครับในราคา10ล้านนะครับนี่เลย10ล้านบาทนะครับโอ้โหยังแพงซึ่งจริงๆนะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อนะฮะถามว่าทำไมนั่นเหรอนะครับพีระมิดอันนี้ผมจะบอกข้อมูลมันอีกรอบนึงแล้วกันเผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่ผมอธิบายไว้นะพีระมิดอันนี้พอเราซื้อไปแล้วแล้วก็เอาไปวางในร้านค้าเราสามารถกดนะครับให้พีระมิดอันนี้ทำงานได้ซึ่งพอเวลามันทำงานมันจะเรียกนะครับเหล่า developer นะครับก็คือลูกค้า developer แล้วก็มากับผีอันมากมายจะเข้าร้านเรานะครับแล้วก็จะได้เงินครั้งละเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันกูลืมแล้วเหมือนกันนะฮะข้อมูลเรื่องนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันจะ cooldown ครั้งละ14ชั่วโมงด้วยหรือว่า15ชั่วโมงนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีนะครับลูกค้า developer เข้าแค่2คนเท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะกับการที่กูเล่นเวลตัน มีเข้าแค่2คนซึ่งก่อนที่ผมจะซื้อผมจะแนะนำสูตรการฟาร์มนะครับนะของเลเวลตันก่อนแล้วก็สูตรการฟาร์มวิธีหาตังค์วันละ10ล้านอย่างผมนะว่าผมหายังไงนะจริงๆผมหาได้วันนี้เนี่ยประมาณ20ล้านเลยแหละนะครับเฮ้ย CELEBRITY เข้าวะเฮ้ยไหนวะขอดูหน้ามึงหน่อยดินี่ไงฮะทุกคนนี่เลยดาราเข้าร้านกูอีกแล้วนะฮะคนยังเยอะนะครับร้านกูเนี่ยก็เทคนิคง่ายๆนะสำหรับสายฟรีก่อนแล้วกันสายฟรีผมแนะนำให้ตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับ4แถวแบบนี้ผมบอกทุกคลิปว่าเราควรจะตั้งแบบนี้ทุกชั้นนะครับส่วนสายเทพทูนะครับนะแนะนำว่าให้ซื้อ game pass bundle นะครับก็คือ game pass ไอโต๊ะทองเนี่ยนับ1อันนะฮะแล้วก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆแล้วก็ซื้อโต๊ะทองไปเรื่อยๆซื้อโต๊ะทองไปเรื่อยๆนะฮะให้ทั้งชั้นแม่งมีแต่โต๊ะทองไปเลยทุกคนเชื่อผมซึ่งเอาจริงๆไอ้ตัง11ล้านเนี่ยผมก็จะเอาไปซื้อโต๊ะทองแหละแต่ตอนแรกนะครับแต่ว่าของมันต้องมีไงพีระมิดเนี่ย อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าแบบลูกค้า developer เข้าร้านเยอะๆมันเป็นยังไง ไม่เห็นมีคนไทยคนไหนเขาทำกันเลยแล้วก็อย่างนี้ที่อยากจะแนะนำก็คือให้เราวางนะครับไอ้เครื่องล้างจานให้ทุกชั้นนะแนะนำว่าควรจะวางไว้ทุกชั้นนะครับเพราะว่าพนักงานเนี่ยจะได้ไม่ต้องลงไปล้างชั้นแรกนะส่วนใครที่จะฟาร์มนะครับ AFK ทั้งคืนนะฮะก็แนะนำให้เอาตู้มาปิดด้วยนะครับแล้วก็มายืน AFK ตรงนี้นะครับให้เรากด E ไว้นะครับ auto click ไว้ก็ได้เกมนี้ auto click เหมือนจะไม่โดนแบนนะใครที่อยากจะดูนะครับเนี่ยน้อง dev ของเราก็ค่อนข้างจะทำสูตรสำเร็จอยู่เหมือนกันนะ วางโต๊ะก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับนี่เลยวางเยอะมากๆแต่ว่าน้องเดฟเราปิดร้านไว้ครับนะเอาตู้ไม่ปิดไว้นะครับกูไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมร้านน้องเขาได้ก็เอาเป็นว่าวางประมาณนี้แหละได้นะโอเคนะครับได้เวลาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะ renovate ชั้น5ของผมกันนะครับชั้นบ้านรวยเราจะเอาพีระมิดวางที่ชั้น5กันแล้วก็ลองกดกันดูมาถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับผมลุยนะครับมาที่ Big Shop กันถึงแล้วฮะพีระมิดนะฮะตัง 12M กูนะครับกำลังจะหายไปในพริบตาลาก่อนทุกการเรียบร้อย ตังเหลือ2ล้านนะฮะ2ล้านและตอนนี้นะครับผมจะไป renovate ชั้น5ผมขออนุญาตซื้อของตกแต่งก่อน เพราะว่าดอกไม้ผมก็ซื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะ renovate กันแล้วชั้น5นะครับเพราะเราจะตั้งแบบบูชาพีระมิดเลยไงเรามีเก้าอี้ทองแล้วไงโอเคครับผมพร้อมแล้วนะครับไปเรามาเริ่ม renovate กันดีกว่านะฮะ ซึ่งเราต้องเสียสละนะครับให้เหล่าคนบ้านรวยนั้นออกจากร้านเราไปก่อนนะซึ่งน่าเสียดายมากๆโอเคผมจะเริ่มเอาของทุกอย่างออกก่อนแล้วกันนะครับระหว่างที่เหล่าคนบ้านรวยเขากินข้าวกันอยู่นะ โอเคผมพยายามจะถอนออกก่อนนะครับใครกินเสร็จแล้วผมจะลบโต๊ะทันที ถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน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 โอเคนะครับคนนี้ผมไม่รอแล้วแล้วจานลอยได้ชิบหายเฮ้ยมึงเอาจานไปล้างด้วยเฮ้ยจานลอยได้เลยเนี่ยชิบหายมาเป็น UFO แล้วมึงไม่เอาจานมาล้างวะเนี่ยโอ้กูแม่งต้องเป็นคนทำหน้าที่นี้อีกแล้วเหรอแล้วเป็นอะไรชอบเอาจานมาล้างชั้น5กันชั้น1ไม่มีหรือไงโอเคโอเคไปเลยนะไปเลยนะลงไปก่อนเลยโอเคตอนนี้ผมเคลียร์ชั้น5เรียบร้อยแล้วฮะขออนุญาตใช้ auto click ในการวางปั๊บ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  เราจะวางสีทองรอบก่อนนะฮะนี่นะฮะสีเหลืองล้อมรอบแล้วตอนนี้นะครับแล้วเราก็จะวางพีระมิดพีระมิดอยู่ไหนจะพีระมิดนั่งงนถึงเวลาตาแกแล้วจงออกมาพีระมิดนี่เลย นะฮะตรงไหนคือทางไหนของมันบ้างวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันตรงไหนคือกลางห้องโอเคผมกาเองแล้วกันไม่รู้ตรงไหนกลางห้องกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วเราก็จะเอาสีดำในการปูทับไปเอาสีดำล้อมรอบฮะสีดำล้อมรอบเหมือนวัตถุโบราณ7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับสุดยอดจริงเลยนะกูทำได้ไงวะเนี่ยกันไว้นะครับห้ามเข้านะครับห้ามเข้าตรงนี้ห้ามเข้า เขตห่วงห้าม เขตห่วงห้ามนะครับดูได้อย่างเดียวนะครับห้ามแตะต้องนะครับสิ่งนี้เป็นวัตถุโบราณครับเราจะวางโต๊ะสี่มุมด้วยกันแบบนี้นะครับนี่นะฮะฮวงจุ้ยชัดๆแล้วก็ฝั่งนี้อีกนะฮะฝั่งนี้เราจะวางแบบนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็วางเก้าอี้เลย โอเคนะฮะสุดยอดนะครับบูชา ชัดๆมาแล้วครับผมเหล่าลูกค้า VIP ของผมมาแล้วนี่ฮะเราจะบูชาเลยครับบูชานะฮะอุ้ยโคตรสวยเลยว่ะ ไปกูทำสวยจังวะทุกคน หล่อจริงๆเลยกูเนี่ยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างตู้นะครับที่สามารถมา ซื้อขนมหวานได้แน่นอนว่าเครื่องล้างจานเนี่ยสำคัญที่สุดนะเราจะวางไว้ ตรงนี้เหมือนเดิมและสำหรับพวกเขาเหล่านี้ผมสามารถวางที่รับออเดอร์ไว้ด้านบนได้ด้วยนะครับไม่ต้องลงไปคิดออเดอร์ด้านล่างสามารถโอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้ผมจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับสวยกว่าอันเก่าปะไม่รู้เหมือนกันให้ทุกคนตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับว่ามันสวยกว่าอันเก่าหรือเปล่านะผมวาง4ทิศแบบนี้เลยนะครับโอเคเราจะมาถึงไฮไลท์เด็ดของเราแล้วตอนนี้นะฮะ boost คนเข้าให้เยอะก่อนเหมือนจะหมดเวลาแล้วกูเล่นเยอะเกินพีระมิดอันนี้ความสามารถก็คือถ้าเรากด E นะครับใส่มันเนี่ยนะครับมันจะเรียกนะครับเหล่า Develop เข้ามานะครับซึ่งผมอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ชั้นแรกก่อนผมว่าคนน่าจะเยอะว่ะดูดิ คนมาอย่างเยอะมาได้เวลาแล้วฮะ ไปชั้น5กันนะครับแล้วกดเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยฮะปานสันเว้ยตึกกุสันตึกกุสันเฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเฮ้ย14 ชั่วโมงแล้วไปชั้นแรกไปชั้นแรกไปดูกันไปดูกันไปดูกันเข้ามายังเข้ามายัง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  รับคนก่อนรับคนก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคนผีมาแล้วผีมาแล้วผีเดินมาแล้วอู้อู้อู้มาเยอะเลยโอ้ยโดมินัสโดมินัสมาแล้วทุกคนโดมินัสว้าว สุดยอด สุดยอดนี่คือครั้งแรกที่กูได้เห็นแบบเต็มตาน้องโดมินัสน้อย น้องโดมินัสน้อยเขากำลังจะไปชั้นไหนกันวะแม่งพาผีมาเยอะเลยดูดิ ลูกค้าผีแม่งจะทั้งชั้นเลยเนี่ยมึงจะไปชั้นไหนวะชั้น2เหรอ นี่ฮะนี่คือเหล่าลูกค้าผีเอ้ยนี่ไงโดมินัสมาแล้วเขาน่าจะนั่งโต๊ะนี้นะ โอเคใช่เลยใช่เลย ว้าวโดมินัสน้อยนะฮะขอถ่ายรูปหน่อยเป็นที่ระทึกว่าร้านกูก็เคยมีเหล่าโดมินัสมาเหมือนกันแล้วก็เหล่าผีหน้าตูดทั้งหลายสุดยอดเลยคนนี้กูรับออเดอร์เอง ไปเลยมึงไปเลยผีมันจะมาด้วยกันกี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับนะเราซึ่งผมว่ามันน่าจะไปนั่งชั้นอื่นด้วยเดี๋ยวผมขอไปดูชั้นอื่นก่อนชั้น4ก็อุ้ยชั้น4ก็มาเยอะเลยดูดิ นะฮะมันไปนั่งกับคนอื่นเยอะเลย <laughs> ยังเท่ ยังเท่นะฮะแล้วก็ชั้น5ไม่น่าจะมีเพราะว่ามันคือชั้นบ้านรวยนี่แหละฮะคือลูกค้าโดมินัสนะครับผมให้ดูแบบช้าๆชัดๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะลูกค้าโดมินัสก็จะหน้าตาประมาณนี้นะโอเคนี่คือความประสบความสำเร็จของผมอย่างหนึ่งนะครับในการซื้อนะฮะไอ้เจ้าพีระมิดหน้าตูดอันนั้น ก็คุ้มค่าดีเหมือนกันว่ะนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาแดกอาหารอะไรกันบ้างนะพวกเนี้ยแดกอันเนี้ยนะโอ้โห มึงมายังรวยใส่โดมินัสแดกข้าวเปล่าร้านกูโอเคนะครับนี่คือความสามารถของพีระมิดที่ผมซื้อคร่าวๆประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเวลตันแล้วผมว่าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในอัปเดตหน้าแล้วกันผมไม่รู้ว่าอัปเดตวันไหนนะขอจบซีรีส์ My Restaurant ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเจอกันในอัปเดตหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม โอเคให้เขาไปแล้วว่ะเฮ้ยเขาไปก็มีรูป หน้าอีวิลด้วยเมื่อกี้นะฮะทำไมกินเร็วจังเลยครับพี่โอ้ยมียิ้มด้วยว่ะน่าจะ happy น่าดู ขอบคุณที่ใช้บริการครับนะอีก14ชั่วโมงอีก15ชั่วโมงค่อยมาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากบ๊ายบาย